สวัสดีครับ อ่า <laughs> มาเจอแทนอีกแล้วนะครับของแทนก็จะเป็นโทนเกี่ยวกับพลังงานเนาะ กับทาง Oracle Energy นะครับ วันนี้แทนทำเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแล พวกเราชาววันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์คือท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เราจะอิงตามวันอาทิตย์ไหนครับ อาทิตย์กลางวันหรือกลางคืน ก็คืออยู่ในช่วงของอาทิตย์วันอาทิตย์เลยครับ จะกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ครับ แต่ขออยู่ในวันอาทิตย์ <coughs> ลักษณะพลังงานของวันอาทิตย์นั้นนะครับ คือ พวกเราจะมีพลัง พลังบางอย่างนะครับ ที่ขับเคลื่อนจากภายใน อยู่แล้วนะครับ เราจะเห็นส่วนมากแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับราศีนะ เกิดวันอาทิตย์นะครับ จะจะมีอิทธิพลในเรื่องของอำนาจนะครับ อำนาจ ส่วนมากจะเป็นข้าราชการ ส่วนมากจะเป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือลักษณะนิสัยที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก อันนี้จริตนิสัยของพวกเรานะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็คำพูดนะครับ คำพูดเนี่ยคือเขาจะพูดแล้วทำให้ได้ตามนั้น อืม ลักษณะนิสัยคือกระฉับกระเฉง เป็นคนมีปัญญาดี ปัญญาดีคือชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ นะครับ แล้วก็ มีการวางแผนเป็นระบบได้ครับ แต่วันนี้เราจะมาดูลักษณะพลังงานที่ดูแลพวกเราอยู่ ที่ทำให้พวกเรามีมีความสำเร็จประสบความสำเร็จเนี่ย ลักษณะพลังงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ คือในรูปแบบของพลังงานแทนจะใช้ไพ่ในการสื่อสารนะครับก็จะมีสามสำรับนี้ มีไพ่กวนอิน ไพ่ เทพนะครับ แล้วก็ไพ่โยจิกแพนนะครับ <coughs> มาดูลักษณะว่าพลังงานจะออกมาในรูปแบบใดนะครับ อืม นะครับ แต่ถ้าอิงตามตำรานะครับ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกที่เป็น พระนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางถวายเนตรนะครับ อันนี้ลักษณะพลังงานข้างล่างก็จะเป็นดอกบัวที่ที่เบิกบานบ่งบอกว่า พลังงานของท่านที่ตื่นแล้วบรรลุแล้วสำเร็จแล้วนะครับ อืม อันนี้คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูแลเราองค์แรกเลยก็คือปางถวายเนตรนะครับซึ่งปางถวายเนตรเนี่ยเป็นปางที่ จุดเริ่มต้นนะครับหลังจากท่านบรรลุ หรือหลังจากท่านหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงแล้วนะครับแล้วท่านได้เสวยวิมุตติสุข อืมท่านจึงได้ทำพิธีใช้คำว่าพิธีได้ไหมแทนขออนุญาตพูดตามภาษาที่แทนเข้าใจหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับแต่ว่า อันนี้ตามที่แทนเข้าใจก็คือหลังจากที่ท่าน บรรลุแล้วนะครับแล้วท่านจึงลุกขึ้นยืนกลางแจ้งนะครับเพื่อที่ถวาย น่าจะเป็นในความเข้าใจคือ เหมือนถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์นะครับก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับอืม ประมาณนี้นะครับนี่คือพระปางแรกที่ดูแลเรา นะครับโอเค แทนรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยมีระบบมีแบบแผนเนาะ เป็นโครงสร้างเนี่ยข้างล่างก็คือฐาน นะครับอันดับแรกนะขอดู อึ๊บ เอาไพ่ อ๋อโอเคครับอันแรกฐานเนี่ย จะเป็น ฐานที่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 คอยดูแลเราอย่างมั่นคง ฐานที่หนักแน่นนะครับฐานข้างล่างเนี่ยครับ อืมอธิบายคำว่าฐานนะครับ สิ่งที่ขัดเกลาพวกเราสิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเรานะครับชาวพระอาทิตย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบใดที่ดูแล พวกเราอยู่นะครับเดี๋ยวขอมาไว้ตรงนี้ไหมเออตรงนี้จะเห็นชัดโอ้สว่างเลย นะครับ โอเค อ่าพลังงานฐาน ฐานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือที่ทำให้พวกเราขับเคลื่อนไปนะครับ อืมพลังงานความเมตตานะ การเกิดใหม่การสร้างใหม่แรงบันดาลใจใหม่ พลังงานที่คอยยกระดับ คือมันเป็นนามอ่ะอันนี้เป็นนามไม่ได้มีตัวตนนะ การควบคุมจิตควบคุมใจที่เป็นฐาน สิ่งใช้คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหม ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ อืม มันไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเนาะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะพลังงาน พลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยขัดเกลาพวกเราเลยก็คือ พลังงานที่คอยฝึก ฝึกให้พวกเราอะ ควบคุมตัวเอง อืม ให้ ให้พวกเรานั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็เห็นมุมมองใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วก็มีความรัก มี มีเมตตานะครับ จะเป็นลักษณะพลังงานแบบนี้ อืม โอ้ มีความเป็นอิสระทางความคิด มีจิตใจที่ตั้งมั่น พลังงานนะ แล้วก็โอ้ มีอำนาจทางจิต นี่คือฐาน ฐานเหล่านี้นะครับ อืม ท่านให้เห็นเป็นตัวตนได้ไหมครับว่าท่านคือใคร ท่านคือนามธรรม ท่านชอบใบนี้มากนะครับ ท่านคือนาม ท่านคือธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติ อันนี้คือใบที่สำเร็จที่สุด คือสัจธรรม คือความจริง คือธรรมชาตินะครับ ที่เป็นฐานของพวกเรา ว้าว จุดแรกเลยนะเนี่ย จุดเริ่มต้น จุดที่เป็นฐาน อันนี้ชอบมากเลยนะ พลังงานเหล่านี้ส่งเสริมพวกเราก็คือพลังงานของธรรมชาติ ธรรมชาติแบบใดนะครับ อันนี้คือควบคุมเซนส์ ควบคุมจิต ควบคุมใจ ทำให้เรามีความเพียรพยายาม มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะสังเกตว่าเราจะจัดระบบตัวเองได้ดี แล้วมีพลัง อืม มีพลังนะครับ โอเคไหม โอเคนะ ฐานต่อไปนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางนั้นก็คือจิตใจ ตรงกลางนั้นคือความเป็นมนุษย์ของพวกเรานี่แหละครับ อันนี้จะใช้ไพ่เทพนะครับ ตรงกลาง จะใช้ไพ่เทพ ตรงกลางท่านคือใคร พลังงานศักดิ์สิทธิ์แบบใดที่ดูแลพวกเราอยู่ ว้าว อืม อืม ใบนี้แทนเห็นเหมือนพวกเรา แล้วก็ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันเป็นความพยายามอะ ไม่ได้บอกตัวตนนะ แต่บอกเป็นพลังงานที่ ที่คอยสนับสนุนเราให้สำเร็จอะ อืม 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 success success in in yoga อืม ไม่ได้บอกเป็นรูปร่างเนาะ เป็นพลังงานที่เป็น ที่ชัดเจนนะ แต่ว่าเป็นพลังงานที่ แนะนำทางนำทางไกด์ทางอะไรประมาณนี้ เนี่ย อืม เหมือนเราเป็นเป็นพลังงานที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ต้นไม้สองต้น ต้นที่หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ มี พลังงานเยอะมากที่ดูแลอะ เยอะมาก อืม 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 อยู่บนพญานาคเนาะ โอเค อืม อืม อ่ะ มันเป็นนามนะทุกคน เป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนนะ ให้เห็นภาพเนาะ ถ้าถ้าพูดถึงมันเป็น พลังงานที่ดูแลเราคือพลังงานที่ส่งต่อ เป็นพลังงานของ ผู้ที่มีความศรัทธา อืม พลังงานของเทพ เห็นไหมเป็นรูปพลังงานที่ไม่ที่ไม่ใช่ไม่ชัดเจนเป็นเป็นเหมือนความพยายามนะ เหมือนเราต้องรู้รู้รู้เยอะ all know all all knowing one อะเหมือนต้องรู้เยอะมาก คอยฝึกฝนให้เป็นคนที่ดี ก็ได้ ว้าว ความมีสมดุลเนาะ พลังงานหยินกับพลังงานหยาง ความเป็นกลางความพอดี แล้วก็ Tree Model นะครับ พลังงานของ เอ่อความสำเร็จ พลังงานของความร่ำรวย แล้วก็พลังงานของปัญญา ซึ่งพลังงานที่แทนพูดก็คือ อันนี้ก็จะมีพระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี พระแม่ปราวตี ขึ้นมานะครับ ลักษณะเทพเป็นท่านใด ทุกทุกทุกพระองค์คู่ควรกับพวกเรา โอเคไหมทุกๆพระองค์คู่ควรกับ กับเราโอเคไหมทุกๆพระองค์นะอธิบายแบบนี้แล้วกันนะถ้าอยู่ตรงกลางแทนเห็นความพยายามเหมือน เหมือนคือเราพยายามที่จะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมแล้วพลังงานที่สนับสนุนคือทุกอย่างทุกอย่างจริงๆนะหนึ่งพวกเราต้องรู้จริงหนึ่งรู้จริงสองรู้จริงสามปฏิบัติจริงทำจริง ฉะนั้น พลังงานเหล่านี้ คือคือ คือข้อความเขาเขาไม่ได้บอกเป็นรูปร่างถ้าถ้าให้บอกเป็นรูปร่าง เหมือนมีเทพองค์แบบมีพญานาคไหมท้าวเวสสุวรรณไหม พระอาทิตย์ไหมเทพนั้นเทพนี้ ในรูปแบบพลังงานจะไม่เป็นแบบนั้นครับเขาจะเป็นความแบบอิสระแล้วก็กว้างมันจะเป็นมวลมาให้เรานะครับทุกท่านรู้สึกเย็นสงบไหม นี่แหละครับคือพลังที่มาส่งเสริมพวกเราอืม แล้วก็ ใบนี้นะครับองค์อัฏฐนรีศวรก็คือพลังงานทั้งมัสคูลินแล้วก็ฟามินีนนะครับจึงส่งผลทำให้เราเราพิจารณาตัวเองแบบนี้ว่าเราจะเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆแต่ว่าพวกเรานั้นมีปัญญาศึกษาหาข้อมูลเหล่านั้นอย่างแท้จริงนะครับ อืมทีนี้พลังงานของปัญญานะครับนี่ปัญญาก็คือพระพิฆเนศเนาะ ปัญญาปัญญาคือการได้กระทำจริงการได้รับรู้จริงสัมผัสจริง ประมาณนี้นะครับส่วนความรุ่งเรืองนะครับก็คือ พระแม่รัศมีจะทำให้เราเนี่ยสังเกตว่าเราจะมีความสุขที่จะหาเงินหาทองขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีความสุขกับการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองจากพระแม่ สรัสวตีประมาณนี้นะครับทุกๆพระองค์สนับสนุนพวกเราอยู่โอเคไหม อ่ะสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแทนยังไม่สุดท้ายสิ จะมีไพ่เกี่ยวกับจิตอยู่ อันนี้ข้างบนนะ เบื้องบนอ่ะดูซิพลังงานแบบใด อืมถ้าไพ่นี้เขาก็จะเป็นการนำทางเนาะเหมือนจะมีทรายบอกนำทางบอกอยู่เสมอๆอันนี้ข้อความนี้ก็ยัง ไม่ชัดเจนพอ อ่ะทีนี้เอาไพ่ครูบาอาจารย์นี้นะ เกี่ยวกับสายปฏิบัติ ดูว่า พลังงานท่านใดดูแลอยู่พลังงานแบบใดดูแลเราอยู่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นอภิญญาหก อภิญญาหก อื พลังงานที่รับรู้ด้วยใจ พลังงานที่รับรู้ด้วยใจหรือว่ามโนวิญญาณ พลังงานแห่งความสงบก็คือการภาวนา อันนี้พลังงานภาวนา ต่อมา พลังงานพุทโธ พลังงานพุทโธคือความสงบนะ โอ้ พลังงานความเมตตานะ ภาวนาอัปปมัญญา ก็คือเป็นการภาวนาแบบแผ่เมตตา แล้วก็จักรวาล แล้วก็จักรวาล แล้วก็ <coughs> อืม ความทุกข์ก็เป็นครูให้เรานะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ <laughs> ความสุขทั้งหลายก็เป็นครูให้เรานะครับ อันนี้กามฉันทะ ความสุขความต้องการทางโลกทั้งหลายนะ อ่ะ ทีนี้ ถ้า ถ้าจะให้เห็นข้อความชัดเจน ฉันจะใช้ไพ่นี้ถามให้ละกันเนาะ พระ อ่ะ ทีนี้ท่านจะถามเป็นเทพแล้วกันนะ แยกๆเป็นเทพนะครับ อันดับแรกนะครับ สายพลังงาน ท้าวเวสสุวรรณดูแลพวกเราอยู่ไหม อันนี้ท่านดูแลอย่างแน่นอนนะครับ แน่นอนเลยพวกเรามีท้าวเวสสุวรรณ พระราหู อันนี้อาจจะไม่ใช่ ต่อมานะครับ พญาครุฑ พญาครุฑด้วย พญาครุฑนะครับ พญานาค พญานาคบางตระกูลนะครับ มีพญานาคต่อมาพระพุทธ พระพุทธก็มีครับ ต่อมาครูบาอาจารย์เทพ อันนี้เทพฮินดูนะ เทพฮินดูแบบเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยครับ เป็นเดอะซันขึ้นเลยครับ มีครูบาอาจารย์สายเทพฮินดูเยอะมากที่ดูแลพวกเราอยู่ อืม อ่ะ ต่อ อ่ะ ต่อนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูต่อ ครูบาอาจารย์สายเทพอียิปต์ ครูบาอาจารย์สายหมอดู มีนะ เทพอียิปต์สายหมอดู ครูบาอาจารย์สายชามิก ไม่นะ ไม่ใช่สายร่างทรง ครูบาอาจารย์สายครู ครูยา ครูหมอ อ่าโอเค อันนี้ด้วยนะ ต่อมาปู่ฤาษีตาไฟ ไม่เท่าไหร่ครับ ปู่ชีวกะ อันนี้ด้วย ปู่ชีวกะ อืม พลังงานของคือเทพ เทพฮินดูทั้งหมดนะ ดูแลอยู่ จักรวาล จักรวาลก็ดูแลอยู่นะ ต่อมามีอะไรอีก อืม อืม ใบสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าคือใคร แต่ว่า แต่ว่ามีนะครับ เอาเป็นว่าแทนสรุปให้แบบนี้แล้วกันนะครับ เหตุผลที่พวกเรานะครับ ชาวพระอาทิตย์เนี่ยจะมีพลังเยอะมากเนี่ยครับ ขึ้นชื่อว่าพระอาทิตย์นะครับ เป็นพลัง เป็นการส่งเสริม เป็น เป็นเหมือนตัวจุดประกายเนาะ จึง จึงส่วนมากจึงมีครูบาอาจารย์เทพช่วยดูแลเยอะมากนะครับ อืม โอเคไหม ก็ <laughs> หวังว่าข้อความที่แทนทำจะเกิดประโยชน์เนาะ ในบาง ในการสื่อสารครั้งนี้แทนรู้สึกว่ามันมีบางช่วงที่มันติดขัดก็ขออภัยนะครับ โอเค หากต้องการให้แทนปรับปรุงอย่างไร หรือมีอะไรแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ ยินดีนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็กด Super Thanks กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ โอเค ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จบนเส้นทางจิตวิญญาณ ได้พบความสุขความสงบ และก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบพระคุณครับ